ชีวิตเราเอง มันคือการสร้างฐานใจให้มั่นคง ให้แข็งแรงก่อน ส่วนคำว่าปล่อยวางหรือเนกขัมมะในทางธรรมเนี่ย มันลึกซึ้งกว่าแค่การตัดใจนะ มันคือการเข้าใจกฎธรรมชาติ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป แม้แต่ความรู้สึกของคนเราเองนี่แหละ พอเราเข้าใจตรงนี้ การปล่อยวางความยึดติดในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย มันจึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่เอาความสุขทั้งชีวิตของเรา ไปผูกไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอนข้างนอก เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์อย่างแท้จริงเลย แล้วมันจะนำไปสู่ความสงบข้างในใจที่เป็นอิสระจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ สรุปก็คือการที่เราตัดสินใจเลิกวิ่งตามคนที่ไม่เคยเห็นค่าเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราแพ้นะ แต่มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญเลย ที่จะหันกลับมาให้ความสำคัญกับการเคารพตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็สร้างคุณค่าที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเอง
ถูกต้องครับ และมีประเด็นมากคิดต่อนะครับ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดวิ่งตามคนอื่นจริง ๆ จังๆ แล้วหันมาใส่ใจดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ทั้งกายทั้งใจ จนเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองจริง ๆ เปล่งประกายจากข้างใน บางทีนะครับ คนที่เคยเมินเฉยเรา อาจจะหันกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเราก็ได้นะ แต่ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือ ณ จุดนั้นแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ต้องการการยอมรับจากเขาอีกต่อไปแล้วก็ได้ เพราะอะไร เพราะเราได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเองแล้ว ซึ่งมันมีค่ามากกว่าการยอมรับจากใครๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้เป็นมุมมองที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดตามกันดูนะคะว่า บางครั้งความสุขที่เราตามหามาตลอดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในการที่ใครคนนั้นจะหันมารักเราหรือยอมรับเราหรอกค่ะ แต่อาจจะอยู่ในใจของเราเองนี่แหละ ใจที่มันสงบ ใจที่เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมจริง ๆ แล้วก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างาม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่การไปเปลี่ยนใจใครเลย แต่คือการที่เราได้กลับมาเป็นเจ้าของหัวใจ เป็นเจ้าของความสุขของตัวเองอย่างสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ